สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้อัลติสมือสองนะครับผมเต้เพชรยนต์นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ FC นะครับผู้ที่มีความชื่นชอบหรือกำลังมองหาอัลติสมือสองเอาไว้ใช้งานนะครับฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับจะไม่ผิดหวังนะผมมีอัลติสมาอัปเดตรับชมกันทุกวันเลยถ้าไม่ถูกใจคันนี้ก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ชมคลิปถัดๆไปนะครับรถคันถัดๆไปถูกใจคันไหนค่อยโทรมาพูดคุยกันนะครับหรือว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษานะครับเกี่ยวกับการออกรถก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับผมเต้เพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ด้านหน้าของผม Toyota Altis ปี 2017 สีดำ นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 379 เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 6,400 ตลอดอายุสัญญาเลยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างอะไรต่างๆภายในด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็สามารถดูคลิปผมคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจร่วมไปด้วยได้เลยนะครับหรือว่าถ้าท่านใดอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ที่เบอร์ก็ได้เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับรถจอดอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับมีนบุรีซอยเสรีไทยนะครับ68 แยก 1นะครับยังไงก็โทรมาหรือว่า add ไลน์มาพูดคุยกันก่อนนะฮะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ครับสำหรับคันนี้ก็ 1.6G นะครับปี 2017 สีดำเดี๋ยวผมพาดู body รอบๆก่อนนะครับผิวพรรณของเขาเป็นยังไงนะครับ body เป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาลง detail ลงรายละเอียดกันนะครับในส่วนภายนอกแล้วก็ภายใน นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับนานๆนะครับจะมีสีดำเข้ามาทีนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคมาเลยนะครับ body รอบคันก็เบื้องต้นก่อนประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลง detail กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้ Toyota Altis 1.6G นะท่านผู้ชมคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 379,000 ผ่อนอยู่ที่ 6,400 ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับเดี๋ยวมาลง detail ด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับไฟหน้าได้มาเป็นงาน Multi Reflector หลอดฮาโลเจนนะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มีมาให้แบบนี้สวยๆนะครับเป็นตัว Minor Change หน้าธนูนะครับด้านหน้าก็จะดีไซน์มาเป็นคิ้วโครเมียมยาวๆแบบนี้นะฮะหน้าตาก็จะค่อนข้างคล้ายกับ ศรธนูนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยกันชนหน้าก็เป็นสีดำนะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้นะฮะก็จะค่อนข้างคุมโทนไปในทางสีดำนะครับพวกขอบคิ้วกระจกนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อยางกันหน่อยนะครับคันนี้นะท่านผู้ชมล้อให้มาเป็นขอบ 16 นะครับสีดำปัดหน้าเงาพร้อมกับยางรัดมาเป็นโยโกฮาม่านะครับเบรกคู่หน้าได้มาเป็นดิสเบรกคู่หลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับดิสเบรกได้มา4ล้อเลยนะฮะอ่ะมาดูโครงสร้างด้านในสักนิดหนึ่ง โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับสังเกตเห็นได้ชัดนะครับรอยแต้มซิลิโคนอะไรต่างๆรอยเชื่อมนะครับ อยู่ให้เห็นชัดๆนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอน ถัดขึ้นมาที่แก้มด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ แบตที่เป็น Dual VVTi นะครับ ครบนะครับ เดิมจากศูนย์เลย มีมาทั้งแก้มด้านซ้ายแล้วก็แก้มด้านขวา ถัดขึ้นมาด้านบนอีกสักนิดหนึ่งนะครับ กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถนะท่านผู้ชม สีดำแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านข้างล่างแบบนี้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทางนี้นิดนึงนะครับ ผมพามาดูนะครับกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless แล้วนะครับ <coughs> มือเปิดประตูนะท่านผู้ชมก็จะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่ม Smart Entry อยู่นะครับ เนื่องจากกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วขอบประตูตรงนี้จะตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมยาวๆแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างสวยงามเลยมาดูหลังคาด้านบนสักนิดหนึ่งนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะท่านผู้ชมสวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ ตัว Minor Change เนี่ยไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับ เหมือนตัวก่อน Minor Change เลย แต่ว่าความแตกต่างของเขานะครับ ไฟ LED ที่เป็นไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Light Guiding นะฮะก็จะเป็นเส้นนวลๆนะครับ จะไม่ได้เป็นเม็ดๆแล้วนะ จะเป็นเส้นนวลๆนะครับนวลๆแบบนี้นะฮะจะไม่ได้เป็นเม็ดๆแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวอักษรนะครับ แบตที่เป็น Corolla Altis รุ่นย่อย 1.6G นะครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ครบนะครับ เดิมโรงงานนะฮะด้านท้ายฝากระโปรงท้ายก็ตัดมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้ 1 เส้น นะครับ ด้านท้ายสวยงามมาดูโครงสร้างด้านในกันบ้าง ด้านหลังเคยโดนอะไรมาไหมเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ มาดูในส่วนของการช่องเก็บสัมภาระก่อนนะฮะก็กว้างใหญ่ไพศาลตามสไตล์อัลติสเลย ด้านล่างซุ้มยางอะไหล่ก็มียางอะไหล่นะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบ โครงสร้างก็มีให้เห็นอยู่นะครับ รอยซิลิโคนนะครับ เดิมจากโรงงาน ครบๆแบบนี้นะฮะด้านท้ายสวยงามสบายใจได้มาดูโครงสร้างด้านในนะครับ รอยต่อนะครับต่างๆ สปอตเม็ดอาร์คนะครับ มีให้เห็น นะครับ สวยๆแบบนี้เดิมแน่นอน มาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับ หัวน็อต ไม่มีขยับเลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาเดิมด้วยนะครับซิลิโคนนิ่มๆจิกเข้าแบบนี้ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ หัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่ขยับเช่นกันนะท่านผู้ชม ฝาท้ายไม่เคยแกะแน่นอนแบบนี้นะครับ สบายใจได้ด้านท้ายหายห่วงนะครับ มาดูกระจกหลังกันบ้าง มีไล่ฝ้ามาให้ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED แล้วก็กระจกนะครับ แท้เดิมทุกบานนะครับ มีสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้ไม่มีแตกไม่มีร้าวมานะครับ ไม่มีเปลี่ยน ประมาณนี้นะครับ body ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผิวพรรณสวยงามมาดูด้านใน เบาะได้มาเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ คุมโทนมาสีเบจแล้วตัดด้วยสีดำนะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากครับที่เปิดประตูให้ เพดานด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสีเบจเช่นกันนะครับ สอดคล้องรับกับตัวเบาะนะท่านผู้ชมทำให้ภายในนะครับ ดูกว้างดูโล่งโปร่งสบายนะครับ เวลานั่งจะไม่รู้สึกอึดอัดมากนะครับมาดูแผงประตูกันสักนิดหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะ ตัดด้วยสีเบจแบบนี้นะครับ รับกับภายในนะฮะที่เป็นเบาะหนังสีเบจแล้วก็ตัดด้วยเส้นเมทัลลิกแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยงาม เดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดนึงนะครับมาดู ตรงนี้นะท่านผู้ชมผมแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบทุกคลิปเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับจะไม่ติดสีเนื่องจากเป็นรอยคีบของ robot นะครับในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนะครับ แล้วก็รอยสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ แบบนี้ ชัดเจนสวยงามนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตีลังกานะครับมาดูกันต่อนะครับในส่วนของซอกเสาบีท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับหยิบมือถือขึ้นมา 081-656-3625 นะครับผมเต้เพชรยนต์หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาที่เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยินดีตอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยแผงประตูด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันต่อนะฮะ เสาบีด้านหน้านะท่านผู้ชมหัวน็อตสวยๆแบบนี้ไม่เคยแกะสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีสาดสีมาแน่นอนนะฮะมาดูสปอตด้านบนบ้างนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ สวยงามชัดเจนแบบนี้ มาดูซอกเสา A นะครับ ให้ดูครบๆเลยเผื่อท่านใดไม่สะดวกเดินทางมานะครับผมก็ ยินดีนะครับที่จะให้ดูอยากดูส่วนไหนก็สามารถ add ไลน์นะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามา แจ้งผมได้เลยว่าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมติดเครื่องเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมมากนะครับโครงสร้างหลักๆก็พาดูไปเกือบทั้งหมดแล้วเนาะมาดู นะครับติดเครื่องเรียบร้อยนะครับติดเครื่องง่ายแอร์เย็นนะครับจากที่ผมขับมาช่วงล่างค่อนข้าง firm เลยนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 220,000 โลนะครับผ่านการ service ครั้งใหญ่มาเรียบร้อยแล้วช่วงล่างอะไรต่างๆเปลี่ยนมาทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมใช้งานต่อไปถึง 501,000,000 โลได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 6,400 เท่านั้นเองนะฮะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนเนาะตรงนี้เป็น soft นะครับนุ่มๆแล้วก็กระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับนะครับถัดมาตรงนี้ พับกระจกไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า Engine Start Stop มีมาให้กุญแจเป็น keyless นะครับพวงมาลัยควบคุมวิทยุได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุตรงนี้ได้เลยนะครับวิทยุตรงนี้รองรับ FM AM นะครับ CD แล้วก็จะเป็นในส่วนของ USB แล้วก็ AUX แอร์เป็นแบบมือหมุน 4 ระดับแบบนี้ด้านล่าง power outlet มีมาให้ฐานเกียร์สีดำเป็น no back เกียร์ CVT แบบขั้นบันไดตัวเบรกมือแบบก้านยกนะฮะที่พักแขนมีมาให้เป็นแบบ soft touch ด้วยเก็บของได้นะครับ2 step แบบนี้ สภาพเบาะก็ท่านผู้ชมดูเลยครับค่อนข้างสวยเลยนะฮะไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาด นะครับอ่ะภาพรวมด้านหน้านะค่อนข้างสวยงามสะอาดมากนะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับม่านบังแดดมีไฟมีกระจกมาให้ฝั่งของผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งของคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกันไม่ต้องน้อยใจกันไปนะครับไฟ2แผนที่มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับในส่วนของการใช้งานตรงนี้มีแอบนะครับมีแอบอยู่ตรงนี้ traction control นะครับระบบกันลื่นกันไถลนะฮะมีมาให้แล้วก็ มีมาพร้อม Airbag 7 ตำแหน่งเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังตรงด้านขาด้านล่างตรงนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะฮะบางท่านสงสัยว่าโอ้โหเลขไมล์200,000ทำไมเยอะจังเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับมาดูห้องเครื่องก่อนนะฮะ มาดูสภาพก่อน ผ่อนแค่ 6,400 นะท่านผู้ชม ได้อัลติสไปใช้งานนะ 1.6G นะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ ดูด้านในเลยอ่ะ เครื่องยนต์ Dual VTI 1,600 cc นะท่านผู้ชม ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าเครื่องเดิน smooth มากนะครับแล้วก็ไม่มีรอยหยดรอยเยิ้มของของเหลวแต่อย่างใดนะครับ มาดูเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะฮะ เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลย แบบนี้นะครับเบ้าโช้ค ไล่เรียงมาเลยนะครับคันหน้า ถือว่าสวยมากนะครับท่านผู้ชม รถวิ่งมา 200,000 โล ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับถือว่าสวยมากจริงๆมาดู หัวน็อตนะครับช่องด้านใน เบ้าโช้คนะครับ สวยนะครับถือว่า อยู่ในสภาพที่ เกินคาดนะครับ ฝาหน้าก็ฝาเดิมนะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะเป็นการ add ไลน์ที่เบอร์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับท่านผู้ชม 1.6G ปี 2017 นะครับ ปี 2017 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้เอง ขอแค่ท่านหยิบมือถือโทรมาเบอร์ที่ผมด้านล่างแปะไว้ให้แล้วนะครับ แค่นั้นเอง สำหรับท่านใดที่ยังไม่ถูกใจคันนี้นะครับ สามารถกด ติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดอัลติสมือ 2 คันถัดไปนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ